K ทู J เอฟ ซี พี่นะ
เออ
ดูพี่โก้มันเล่นดิ
สรุปเราเป็นพี่มันจริงป่าวะมันเคารพเราจริงป่าวะเนี่ยน้องมันบอกดูพี่โก้มันเล่นดิแม่งเอ้ยสรุปกูเป็นพี่หรือกูเป็นเพื่อนวะเนี่ย เอฟ ซี กูจริงป่าวะ
ฝั่งโน้นมี
เฮ้ย เฮ้ย หลังหลังหลัง เฮ้ย เอาดี
เฮ้ย
เฮ้ย ช่วยช่วยพี่เขาหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กี่เฮ้ยแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ช่วยผมนับทีว่าเกมนี้น้องเขาพูดไปกี่เฮ้ย มีคนจะมีคนดักทีมดักนะครับ เปิดให้ดักทุกวันเลยด้วยทีมผมอะ
เหี้ย จัด
เคยตีมถึงเช้าไหมพี่ น้องต้องพิมพ์อย่างนี้ เคยลงก่อนเช้าไหม น้องต้องถามอย่างนี้เคยลงก่อนเช้าไหม คนดูประจำเขารู้กัน
เฮ้ยเอาดี
เอาดี
ใช่ไหมคนดู เคยลงก่อนเช้าไหมต้องถามอย่างนี้ เอาต้าซับหมดได้ไงน้อง
เฮ้ย เฮ้ย
ไหนวะ
แม่ต้อนรับครับ
เฮ้ย
เอาดี
เอ็มพีไปคนดู
ตึงตึง
ขาขึ้นพี่ เฮ้ย เฮีย
ผมบอกเลยตาเนี้ยคลิปมาละแล้ว react ทีมได้ด้วยแล้วผมเองตาเนี้ย
เขาก็เลยยิง แล้วก็ไล่เก็บของ
แล้วผมเอง
โอ้โห
มาละ
เหี้ย จะรั่ว
ตามนั้นแล้วเข้ามาดูไลฟ์โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ติดตูดไปได้ไหมพี่
โอ๊ย ขัดคอ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เล่นออกตาโอออกทุกตาไหน ตัวล่ำเหมือนกัน
ไม่กันว่ะ ได้คิวเนาะ ได้คิวเนาะ
อยากติดตูดเลยดิ <laughs> หลังหลังหลัง เฮ้ย
เอาโดนลัด
ไอ้ตรงผมมีตัวนะ
เอา
เฮ้ย
โอ้โดนลาดว่ะโอ้คนดูได้ไงวะ
เอาดีใครยิงวูไทเกอร์วะ ใบหัวได้ไหมเนี่ย
อุ้ย โดนสไนด์โดนสไนด์
ดาวดาว
โอ้ย
โอ้ย
เป็นไรวะเกมนี้เล่นไม่ออกเฉยเลย ชุบชุบหน่อยชุบหน่อย เร็ว เร็วคนดังแม่งเล่นไม่ออกเลย โอ้
ไอ้เหี้ยกี่ตัววะเนี่ย
เฮ้ย มันลุมมึงเหรอ
ใช่
คนเดิมนะตอนนี้
โอ้ยเชี่ย
ที่เขาโหดที่เขาโหด
ช่วยช่วยพี่เขาหน่อยเฮ้ย เอาดี นึงหน่อยเฮีย
โอ้โหเชี่ยได้ไงวะรอดได้ไงวะ รอดได้ไงวะคนดูที่โหดจังวะ บ้าไปละ
โอ้ยเจอตัววีสองคนแล้วเนี่ย
อันดี
ใช่ ตอนสองสามทุ่มเจอหอยสังเลยดิ
รอดไม่โคตรคมด้วย
โอ้โหแล้วแม่งของกูหายหมดเลย
อืม
แต่หน้าค่อยจะลงที่ผมนะ โอ้รอดได้ไงอะโหดจัดอะโหดจัดอะโหดจัดอะ
โหเบอร์สองกูกูก็นึกว่ามันแบกมันแบกของ
แม่งเอ้ยพรีเมียมก็หมดด้วย
อันนี้ฟาร์มหรือแดกของ
ก่อน ลงที่เราลงเมื่อกี้มีตัวอยู่
แป๊บนึงซื้อไอ้บอลสิแป๊บ
เป็นผมตายแล้วไม่เมื่อกี้มันฟุกไงแม่งรอดได้ไง
โอ้ถ้าผมติดตูดเขาขนาดนี้
ไอคลิปขอสัก ขอสักยี่สิบกับทีฮาเนี้ย
มีหวังไม่ได้สักคิวอ่ะ
ยี่สิบนี่เอาลงอ่ะ ยี่สิบแล้วที่หนึ่งอ่ะแต่ถ้าไม่ถึงไม่น่าเอาอ่ะ
เต็มเลย ที่จะมาลงกูคนเดียว
ผมไม่มีคนลงได้ไงวะ
เฮ้ย ขวาหน้าหลังมีหมด
เอเคเดี๋ยวรอน เดี๋ยวจัดให้
โอ้ย
โอ้
เอา
ตามสเต็ป โอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
โอ้เงียบเหงาว่ะคนดูโอ้คิวบั๊กกันเนี่ย
พี่ K2J
สัตว์ที่มันยิงกัน
พี่โก้แอบเบียร์ได้ไหม
โอ้
อ้าว
โอ้โหอะไรท้อ
อ๋อชุบด่วนชุบด่วน
อุตส่าห์ให้ข่ม
ชุบด่วน
โอ้
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ ลงลงยิงเลยก็ได้ อีกตัววะ
โหด้านหลังว่ะพี่ เฮ้ย เวเวส หลังหลังหลัง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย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  พี่โต
มีพีพี
คมอ่ะคมอ่ะเฮ้ยมือขึ้นจัดเลยตานี้
เฮ้ยเฮ้ย
คมจัดคมจัด
เฮ้ยกูหาคนไม่เจอเลยเนี่ย คนนี้
ใช่ เฮ้ยโอ้โหสิบสี่คิวแล้ว
มามาคลิปมาแน่แหละตาเนี้ย
ยังศูนย์คิวอยู่
มีพวก
ตานี้เวอร์จัดตานี้เวอร์จัด
เลย ศูนย์คิวจะไปสู้อะไรเขาได้วะ
ติดละ
สู้หรอก
เดี๋ยวเราเอาซ้ายก่อนปล่อยไปเลยตัวเดียวเอาตัวนี้ก็ได้
ปล่อยมันก็ได้ พี่เขาตึง ปล่อยพี่เขานะ
เบอร์หนึ่งไม่ต้องตามพี่ก็ได้ไว้
แยกอยู่แยกอยู่
เฮ้ย โตมาก
โอ้พรีเมียมอีกแล้วเฮ้
โอ้โหหลัง
พรีเมียมผมจ่ายตังค์ไปแล้วแต่
เจ็บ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  อุ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เอ็มหกสิบ
พูดเยอะ พูดเยอะ no กูป่านี่
โอ้ย เวอร์
ดูพี่โก้มันเล่นดิ โคตรจัด
มันสรุปสรุปเราเป็นพี่มันจริงป่าวะมันเคารพเราจริงป่าวะเนี่ยน้องมันบอกดูพี่โก้มันเล่นดิแม่งเอ้ยสรุปกูเป็นพี่หรือกูเป็นเพื่อนวะเนี่ย
เอาดิ
มัน เอฟ ซี กูจริงป่าวะ
ดึงได้ไหมเฮีย
ไอ้เอ้ย
เด็กพี่กรณ์ชุบแล้ว ชุบดิ
มันเคารพกูจริงป่าวะเนี่ยน้อง
จะเอาตีนี้หมดอ่ะ
สรุปกูเป็นพี่หรือเป็นเพื่อนเนี่ย ไอ้ย่า
โอ้ฟรีสี่เม็ดไม่ล่วง
ตรงไหนอ่ะ
ตรงเดิมไงตรงตายอ่ะ
ไม่ต้องเก็บคนสองปีแล้วดิอยู่บนสะพานเหรอ
มาตรงนี้
เอ้าหาย ไหวไหมนั่น
มาตอนนี้คลิปมาแล้วคนดูเดี๋ยวขอแป๊บก่อนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาดี
ที่มันไม่ได้เป็น
ตัวตัวข้างหน้า
ได้แชมป์แล้วตอนนี้
อีกตัวอยู่นะ
เฮ้ยเหี้ย ตองปลาดุก
โอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้
ดาวคู่ดาวคู่ดึงได้ไหมดึงได้ดึงได้
นั่นนะมันหลอยเพื่อนหมดเลยวะ
ไอ้โหไหม
ใช่มันหลอยเพื่อนหมดเลยวะ มันหลอยเพื่อนหมดเลยวะ
เรื่องวงไม่ได้แล้ว ดูพี่โก้เล่นดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
เราเล่นในวงดีกว่า
พี่โก้เล่น โก้ เก้าคิว เฮ้ย
พี่โก้พี่โก้ตัวด่วนไป สวย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตัวนึงวิ่งไปแล้ว สวย เอาดี
เฮ้ย
เฮ้ย
กี่เฮ้ยแล้ววะ กี่เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ยพี่โก้ครบจัด
เออดูแบบเนี้ย ตัวนี้ไม่ว่าพี่ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดี
เฮ้ยยิงหัวไม่ตาย เดี๋ยวจะเชื่อยิงหัวไม่ตายเดี๋ยวจะเชื่อ
พี่โก้พี่โก้ด้านหน้าผมเลย ตรงสลิงอะ
ไม่เป็น ต้องเป็นอย่างเดียวเลยเป็นมัน
อ่านไม่ได้วะ
ตรงสลิงตรงสลิง
โอ้โห ไอ้เหี้ย มาทำไม
มันไม่อยากมาเจ๊เลยดิ โอ้ยเอาดี
มาดิมาดิ
หมดโลก ตัวเดียวอะ
บนนี้บนนี้โอ้โหบนหัวสะพาน
เฮ้ย
สวย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตึงว่ะเอาจริง
คนดูลองทายเกมนี้นะกี่เฮ้ยคอมเมนต์บอกด้วย